วันนี้จะมารีวิวโครงการหมู่บ้านเดี่ยวนะครับ นั่นก็คือโครงการ Nantawan ปิ่นเกล้ากาญจนาภิเษกจาก Land and House นะฮะ แล้วก็โครงการแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดราชพฤกษ์ปิ่นเกล้าโดย SC Asset นะครับผม แบบ XL เนี่ยมีพื้นที่ใช้สอย 608 ตารางเมตร แบ่งฟังก์ชันเป็น 5 ห้องนอน 7 ห้องน้ำ แล้วก็ 4 ที่จอดรถนะครับ แบบ L มีที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 134 ตารางวานะครับผม มีพื้นที่ใช้สอย 604 ตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะ เป็นข้อสังเกตเลยกันนะครับผม สวัสดีครับ ผมออฟนะครับ AOBVenture นะครับ วันนี้จะมารีวิวโครงการหมู่บ้านเดี่ยวนะครับ ซึ่งเป็นโครงการระดับ Luxury Class นะครับ ที่อยู่ทางโซนตลิ่งชันราชพฤกษ์ปิ่นเกล้านะครับ เป็นโครงการที่เขาเรียกว่าเป็น คู่แข่งกันโดยตรงนะครับ เพราะว่า 2 โครงการนี้นะฮะเป็นโครงการที่มีราคาขายเกือบจะเท่ากันนะฮะ แล้วก็เป็นโครงการที่อยู่ใน segment เดียวกันนะครับ ผมก็คือเป็นบ้านหรูนะครับ ใจกลางเมืองนะครับ นั่นก็คือโครงการ Nantawan ปิ่นเกล้ากาญจนาภิเษกจาก Land and House นะฮะ แล้วก็โครงการแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดราชพฤกษ์ปิ่นเกล้าโดย SC Asset นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดคร่าวๆของแต่ละโครงการนะครับว่าทั้ง 2 โครงการนี้ทำไมเราจึงถือได้ว่าเป็นโครงการที่เป็นคู่แข่งกันโดยตรงนะครับผม และก่อนที่ผมจะพาไปดูข้อมูลของทั้ง 2 โครงการนะฮะยังไงผมขอฝากช่อง AOBVenture ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม โอเค งั้นเราไปดูโครงการแรกเลยนะครับ นั่นก็คือโครงการ Nantawan ปิ่นเกล้ากาญจนาภิเษกนะฮะ โครงการนี้นะฮะตั้งอยู่บนถนนอัศวพิเชษนะฮะหรือว่าซอยอัศวพิเชษนะครับผม ซึ่งโครงการ Nantawan นะฮะสามารถเข้าได้ 2 เส้นทางนะฮะ เส้นทางแรกนะฮะก็คือเข้าทางซอยอัศวพิเชษทางถนนบรมราชชนนีนะสมมุติว่าเราขับรถมาจากทางเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะฮะมุ่งตรงไปทางนครปฐมใช่ไหม ขับตรงมาเรื่อยๆนะฮะผ่านตัดราชพฤกษ์นะฮะตัดสายหนึ่งนะฮะ เลยสายใต้ใหม่มานิดนึงนะก็จะเจอซอยทางด้านซ้ายมือนะฮะชื่อว่าซอยอัศวพิเชษนะครับเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอยนะฮะตรงจุดนี้นะฮะเราจะเข้าไปผ่าน ชุมชนนะฮะแล้วก็โรงเรียนนานาชาตินะฮะเข้าไปประมาณ 1.3 กิโลเมตรนะฮะก็จะเห็นโครงการอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับผมแล้วก็อีกทางนึงนะฮะเราผ่านมาเลยนะครับเราไม่ต้องเลี้ยวซ้ายตรงอัศวพิเชษตรงนี้นะฮะเราตรงมานิดนึงนะฮะแล้วก็เราเลี้ยวซ้ายเข้าถนนกาญจนาภิเษกนะฮะแล้วก็ตรงมาอีกหน่อยนึงนะฮะเราก็จะเจอ ซอยอัศวพิเชษอีกด้านหนึ่งนะฮะเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะฮะจากจุดต้นซอยเข้าไปถึงหมู่บ้านเนี่ยประมาณ400เมตรนะฮะซึ่งผมคิดว่าเรามาใช้ทางนี้จะสะดวกกว่านะครับเพราะว่าถนนดีกว่าแล้วก็ถนนกว้างกว่านะครับก็สรุป location ของ Nantawan ปิ่นเกล้ากาญจนาภิเษกนะฮะจะตั้งอยู่ในซอยอัศวพิเชษนะครับไม่ได้ติดถนนใหญ่นะครับแต่ว่าใกล้ถนนใหญ่มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นใกล้ทางถนนกาญจนาภิเษกเพียงแค่400เมตรนะฮะหรือว่าทะลุไปฝั่งบรมราชชนนีก็ประมาณ 1.3 กิโลเมตรนะครับผมส่วนโครงการแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดราชพฤกษ์ปิ่นเกล้านะครับผมเขาจะตั้งอยู่บนถนนบางเชือกหนังนะฮะซึ่งสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งถนนพุทธมณฑลสาย1แล้วก็ถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย4หรือว่าเส้นพระเทพตัดใหม่แล้วกันนะครับผมโอเค location เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับสมมติเรามาจากเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเช่นเดียวกันนะฮะวิ่งเข้าบรมนะฮะตรงมาเรื่อยๆนะครับไปทางนครปฐมใช่ไหมผ่านที่ตัดราชพฤกษ์นะครับแล้วก็จะถึงพุทธมณฑลสาย1นะฮะแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับเข้าถนนพุทธมณฑลสาย1แล้วก็ตรงยาวมาเลยนะฮะมุ่งหน้าไปทางถนนเพชรเกษมบางแคนะครับวิ่งสาย1ยาวเลยจนไปถึงจุดกลับรถนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นจุดตัดระหว่างพุทธมณฑลสาย1นะฮะกับถนนบางแวกนะฮะแล้วก็กลับรถตรงจุดนี้นะฮะแล้วก็ย้อนขึ้นมาอีกไม่ไกลนะครับผมก็จะเจอกับทางเข้าเล็กๆนะฮะที่จะเข้าไปถนนบางเชือกหนังนะฮะพอเราเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยมันจะเป็นโค้งกลับหลังนะครับเป็นตัว U นะครับผมซึ่งต้องค่อยๆขับนะครับผมจากหน้าปากซอยพุทธมณฑลสาย1นะฮะเลี้ยวเข้าไปในถนนบางเชือกหนังนะฮะเราขับตรงไปประมาณ500เมตรนะฮะก็จะถึงโครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะฮะสังเกตง่ายๆนะฮะเราจะถึงร้าน Take a Breath Cafe ก่อนนะฮะแล้วก็ถัดไปอีกประมาณ50เมตรนะฮะก็จะเจอโครงการอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับผมสำหรับแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดราชพฤกษ์ปิ่นเกล้านะครับผมซึ่งซอยนี้ก็เป็นซอยทะลุนะครับไม่ใช่ซอยตันนะฮะสมมติว่าเราตรงไปอีกประมาณ 1.6 กิโลเมตรนะฮะก็จะไปทะลุถึงถนนพระเทพตัดใหม่ด้วยกันนะครับซึ่งไปทะลุออกทางกาญจนาอะไรอย่างเงี้ยได้อีกนะครับซึ่งถือว่าเป็นทำเลที่คล้ายๆกับ Nantawan เลยนะ Nantawan ก็เป็นซอยที่ทะลุจากบรมไปออกกาญจนาเช่นเดียวกันนะฮะสำหรับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดก็สามารถทะลุจากพุทธมณฑลสาย1นะฮะตรงไปออก พระเทพตัดใหม่แล้วก็ออกกาญจนาได้เลยนะครับผมขอย้อนนิดนึงนะผมจะมาขอพูดถึงทำเลถนนทางเข้าแต่ละโครงการก่อนนะครับเริ่มที่ Nantawan ก่อนนะครับผมสมมุติผมเข้าจากถนนบรมนะฮะเข้าซอยอัศวพิเชษนะครับผมเข้าไปแรกๆก็จะเจอโรงเรียนนานาชาติฮัมมิงเบิร์ดนะฮะถนนก็กลางๆเนาะไม่ใช่ถนนที่แบบดีมากนะฮะแต่ก็ไม่ได้แย่นะฮะสองข้างทางนะก็จะเป็นบ้านพักอาศัยนะครับบ้านเก่านะครับของคนที่พักอาศัยนะฮะแล้วก็เป็น ร้านขายวัสดุก่อสร้างขายเหล็กอะไรประมาณนี้นะครับผมเข้าไปอีกหน่อยก็จะเจอหมู่บ้านพานุเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็จะเจอเป็นบ้านคนนะฮะถนนก็เหมือนที่ผมบอกอะไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็กลางๆเนาะแล้วก็จะมี ร้านค้านะลืมบอกนะมีเซเว่นด้วยนะครับผมก็ไม่ไกลจากหมู่บ้านนะครับคิดว่าน่าจะประมาณ 100-200 เมตรนะฮะจากหมู่บ้านไปเซเว่นนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งของ Nantawan นะครับผมแล้วก็ฝั่งตรงข้าม Nantawan นะฮะฝั่งตรงข้ามหมู่บ้านนี้ก็จะเป็นแคมป์คนงานของบริษัทอิตาเลียนไทยนะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะเป็นแคมป์ที่พักคนงานแบบชั่วคราวนะอันนี้เป็นแคมป์ชั่วคราวนะครับไม่ใช่ถาวรนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับอีกนิดนึงถ้าตรงออกไปจากหมู่บ้านใช่ไหมจะออกกาญจนาภิเษกนะครับผมทางซ้ายมือเนี่ยตรงต้นซอยก็จะเป็นร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับผมฝั่งขวามือก็จะมีปั๊มนะครับรู้สึกจะมีปั๊มน้ำมันแล้วก็มีร้าน KFC นะครับผมแล้วก็มี B-Quick ด้วยนะครับก็ถือว่าใกล้นะครับใกล้เรียกว่าใกล้แหล่งความเจริญนะครับแล้วก็ใกล้ถนนใหญ่นะครับประมาณ400เมตรนะฮะจากที่ตั้งโครงการออกไปถึงถนนกาญจนาภิเษกนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับ Nantawan ส่วนโครงการแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดราชพฤกษ์ปิ่นเกล้านะครับผม ถนนทางเข้าเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะฮะมันจะลำบากแค่ตอนเลี้ยวเข้าซอยนะจากสายหนึ่งเนี่ยเข้าไปบางเชือกหนังนะก็คือมันจะเป็นโค้งตัวยูนะครับผมที่ยังมันตวัดกลับไปนะฮะยังไงเดี๋ยวดูจากภาพก็น่าจะพอเห็นนะครับผมซึ่ง ถนนเนี่ย ผมว่าซอยนี้สะอาดนะครับแล้วก็กว้างถนนจะดูดีกว่า Nantawan นะครับผมสองข้างทางก็จะเป็นบ้านพักอาศัยของ เป็นชาวบ้านเป็นชุมชนเก่าอะไรประมาณนี้นะฮะยังไม่มี ร้านค้าที่เป็นร้านใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบเป็นชุมชนเก่านะครับสองข้างทางก็จะเงียบนะค่อนข้างเงียบแล้วก็ถนนเนี่ยจะดีเลยนะครับไม่มีทางแบบขรุขระอะไรเงี้ยครับขับตรงไปอีกนิดนึงก็จะเจอหมู่บ้านใหญ่อีกหมู่บ้านนึงนะซึ่งเป็นหมู่บ้านเก่าแล้วนะฮะชื่อหมู่บ้านบ้านฟ้ากรีนพาร์ครอยัลนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีนะที่มีหมู่บ้านเนี้ยนะฮะที่อยู่ใกล้ๆกับเราเนี่ยทำให้ซอยเนี้ยมันไม่น่ากลัวแล้วมันไม่เงียบเหงาจนเกินไปนะครับมันมีการสัญจรของรถมันทำให้มีการที่เราจะหารถแท็กซี่หรือว่าหาของกินอะไรเงี้ยมันก็มีส่วนทำให้ซอยเนี้ยมันมีเจริญขึ้นนะครับมันมีรถผ่านนะเนาะมันทำให้แบบมันไม่น่ากลัวจนเกินไปนะครับผมอ่ะเลยจากหมู่บ้านของเราไปอีกนิดนึงก็จะเป็นร้านอาหารบึงตลิ่งชันนะร้านนี้ก็จะเป็นแบบเหมือน มีเป็นบึงๆนะครับเป็นบ่อตกกุ้งอะไรเงี้ยก็ยังไม่เคยทานเหมือนกันนะครับก็เห็นรถไปจอดเนี่ยกินข้าวก็เยอะเหมือนกันนะครับยังไงเพื่อนๆก็อาจจะลองเข้าไปลองทานดูได้นะครับสำหรับบึงตลิ่งชันนะตรงไปอีกถ้าจำไม่ผิดนะก็จะถึงร้านอาหารบ้านส้มตำนะครับซึ่งเป็นร้านดังเนาะแล้วก็มีสนามไดกอล์ฟนะครับผมอยู่ทางด้านขวามือนะครับแล้วก็ตรงไปอีกก็จะถึงถนนประเทศตัดใหม่นะครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับสภาพแวดล้อมใกล้ๆโครงการแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดราชพฤกษ์ปิ่นเกล้านะครับผม และหลังจากที่เราไปดู location ของทั้ง2โครงการแล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็จะมาดูข้อมูลของแต่ละโครงการนะครับ ผมว่ามีบ้านลักษณะไหนโครงการเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็เริ่มกันจาก Nantawan ก่อนนะสำหรับ Nantawan เนี่ยเขาก็จะเป็นโครงการใหญ่นะครับผม ซึ่งข้อดีของโครงการใหญ่นี้ก็คือว่ามันจะมีพื้นที่ส่วนกลางที่เยอะกว่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นมีสวนที่ขนาดใหญ่กว่า หรือว่ามี คลับเฮาส์อาจจะนะขนาดใหญ่กว่า แต่ที่แน่ๆเนี่ยโครงการนี้จะมีทะเลสาบหรือว่า lake นะครับภายในหมู่บ้านด้วยนะครับผมซึ่งมองว่าไอ้จุดนี้แหละมันทำให้บรรยากาศภายในหมู่บ้านเนี่ยมันร่มรื่นนะฮะมันรู้สึกถึงความอลังการความน่าอยู่นะครับ แล้วก็ความดูดีนะครับสำหรับคนที่มาพักอาศัยนะครับในหมู่บ้านที่มีตัว lake หรือว่าทะเลสาบเนี่ยเล็กๆเนี่ยอยู่ข้างในหมู่บ้านนะครับผมสำหรับโครงการ Nantawan ปิ่นเกล้ากาญจนาภิเษกนะฮะจะมีพื้นที่โครงการทั้งสิ้น 96 ไร่นะแล้วก็มีบ้านพร้อมขายเนี่ย179 ยูนิตนะครับผมมีค่าส่วนกลางอยู่ที่ 29 บาทต่อตารางวาด้วยกันนะครับถือว่าไม่แพงเลยนะครับข้อดีของโครงการ Nantawan เนี่ยที่เห็นได้ชัดเลยนะก็มีความหรูหรานะครับอลังการของ ทะเลสาบนะครับแล้วก็พื้นที่ส่วนกลางที่เขา จัดมาเต็มนะฮะมีความเป็นธรรมชาติมีสวนขนาดใหญ่คลับเฮาส์ใหญ่นะฮะเรียกได้ว่ามีครบสมบูรณ์แบบเท่าที่หมู่บ้าน luxury ควรจะมีนะครับก็คือส่วนกลางหรูยังไงก็ Nantawan ถือว่า หรูหรา มากทีเดียวนะครับบ้าน Nantawan ปิ่นเกล้ากาญจนาภิเษกนะฮะก็จะเป็นบ้านสไตล์ French Eclectic นะฮะหรือว่าเป็นบ้านสไตล์ฝรั่งเศสแบบประยุกต์หรือว่าผสมผสานความเป็นฝรั่งเศสนะครับผมก็คือแรงบันดาลใจก็ได้มาจากบ้านในประเทศฝรั่งเศสอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งโครงการนี้นะฮะแบ่งบ้านออกเป็น 4 แบบด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเรียกง่ายๆว่าเป็นแบบ S M L XL นะฮะเพราะว่ารายละเอียดจริงๆเนี่ยมันยังไม่ออกมานะครับผมสำหรับแบบ S นะครับคือแบบเล็กสุดนะฮะมันมีที่ดินเริ่มต้นประมาณ100 วานะฮะอันนี้คร่าวๆเนาะพื้นที่ใช้สอยประมาณ302 ตารางเมตรแบ่งเป็น4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำแล้วก็ 3 ที่จอดรถนะครับผมแบบ M นะฮะแบบ M เนี่ยพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่378 ตารางเมตรแบ่งฟังก์ชันเป็น 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถเช่นเดียวกันนะฮะแต่ว่าขนาดของ M เนี่ยจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะฮะต่อมาเป็นแบบ L นะครับแบบ L เนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่449 ตารางเมตรนะครับแบ่งฟังก์ชันเป็น 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำแล้วก็ 4 ที่จอดรถนะครับผมแล้วก็แบบสุดท้ายนะครับแบบ XL นะครับแบบ XL เนี่ยมีพื้นที่ใช้สอย 608 ตารางเมตร แบ่งฟังก์ชันเป็น 5 ห้องนอน 7 ห้องน้ำ แล้วก็ 4 ที่จอดรถนะครับ และต้องบอกว่าตัวบ้านของ Land and House นะฮะจะมีระยะถอยร่นออกไปจากถนนซอยพอสมควรนะครับทำให้บ้านแต่ละหลังเนี่ยสามารถจอดซ้อนคันได้นะครับ แต่ก็ไม่การันตีนะว่าจะจอดซ้อนคันได้ทุกแปลงนะครับ ก็ต้องดูเป็นแปลงๆไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาดีไซน์ไว้ให้จอดซ้อนคันได้นะครับ อย่างเช่นบางหลังนะฮะจอดในร่มได้ 3 แล้วก็นอกร่มก็อีก 3 อย่างบางไซส์ใหญ่นะฮะไซส์ L XL เงี้ยจอดในร่ม 4 คันนะฮะแล้วก็จอดนอกร่มนะฮะได้อีก 4 คันก็จะเป็น 8 คันด้วยกันนะครับผมแต่ว่าบางแปลงเนี่ยที่ที่ดินมันจำกัดหรือว่ามี limit เนี่ยฮะก็อาจจะจอดแนวของขวางได้นะอาจจะเป็น3บวก2นะฮะแปลงใหญ่ก็จะเป็น4บวก2อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆยังไง ถ้าจะซื้อแปลงไหนก็ต้องสอบถามข้อมูลจากเซลล์ให้แน่นอนนะจะได้ไม่พลาดนะครับผมส่วนราคาผมลืมบอกไปนะฮะสำหรับทั้ง2โครงการจะอยู่ที่เริ่มต้น 30 ล้านบาทไปจนถึง 60 ล้านบาทเลยนะครับผม โอเคนะครับ ต่อมาเรามาดูข้อมูลของโครงการแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดราชพฤกษ์ปิ่นเกล้ากันบ้างนะครับสำหรับโครงการนี้นะฮะได้แรงบันดาลใจมาจากลินเดอร์ฮอฟพาเลสนะฮะหรือว่าพระราชวังลินเดอร์ฮอฟนะครับที่อยู่ที่แคว้นบาวาเรียนะครับเขาอยู่ตรงเทือกเขาแอลป์เลยนะสำหรับพระราชวังลินเดอร์ฮอฟที่นี่นะครับผมอยู่ในเขตเมืองมิวนิกประเทศเยอรมนีนะครับผมและที่นี่นะฮะจะมีพื้นที่โครงการทั้งหมด 37 ไร่นะฮะแล้วก็จะมีบ้านพร้อมขายทั้งหมด 63 ยูนิตด้วยกันนะครับผมค่าส่วนกลางอยู่ที่ 50 บาทต่อตารางวาจำได้ไหมเมื่อกี้ผมบอกว่าที่ Nantawan เท่าไหร่ Nantawan จะอยู่ที่ 29 บาทต่อตารางวานะครับผม เนื่องด้วยที่ว่า Nantawan เนี่ยมีบ้านค่อนข้างเยอะกว่านี้ถึง 3 เท่านะครับ Nantawan จะมีอยู่ที่ 180 ยูนิตนะครับผมที่นี่จะมีอยู่แค่ 63 ยูนิตเท่านั้นเองนะครับผมทำให้ตัวหารเขาน้อยกว่านะครับผมทำให้ราคาค่าส่วนกลางเนี่ยจะแพงกว่านิดนึงนะครับไม่เยอะมากนะครับยังไงเพื่อนๆลองเอาไปคูณกับจำนวนบ้านของเรานะว่ากี่ตารางวาก็จะเป็นค่าส่วนกลาง ต่อเดือนนะครับผมและที่เป็นจุดเด่นของโครงการ SCAsset ทุกโครงการเลยต้องบอกว่าส่วนกลางนะครับหรือว่า Clubhouse Facility เนี่ยถือว่าเขาออกแบบมาได้สวยมากๆนะครับทุกโครงการนะไม่ว่าจะเป็นโครงการเล็กหรือโครงการใหญ่อะที่นี่ผมบอกได้เลยว่าสวยแล้วก็ออกแบบได้ดีมากครับเช่นเดียวกันนะฮะสำหรับที่นี่ก็ต้องยอมรับว่ายังไงก็ออกมาต้องมาสวยแน่นอนนะครับสระว่ายน้ำที่นี่ก็จะเป็นขนาดมาตรฐานนะครับยาว 25 เมตรเลยนะลึก 1.2 เมตรนะครับผมและยังมีอ่างจากุชชี่นะครับเอาไว้ไปแช่น้ำเป็นอ่างใหญ่ขนาด 3 เมตรเลยนะแล้วก็ยังมีอาคารคลับเฮาส์ที่มีห้องหลายๆห้องนะที่เป็นสามารถใช้ทำงานหรือรองรับแขกได้นะแล้วยังมีห้องฟิตเนสนะครับที่สามารถไปออกกำลังกายด้วยอุปกรณ์ครบครันนะครับผมซึ่งถ้าพูดถึงส่วนกลางที่นี่กับ Nantawan นะฮะจะต่างกันแค่จุดเดียวนะครับซึ่งก็คือทะเลสาบนะฮะที่ นี่จะไม่มี lake นะครับไม่มีทะเลสาบเหมือนที่ Nantawan นะครับผมเพราะว่าพื้นที่โครงการเนี่ยของเขาค่อนข้างเล็กกว่าเยอะเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันก็จะได้ความ private นะครับเพราะว่ายูนิตมีเพียงแค่ 63 ยูนิตนะครับผมซึ่งบางคนอาจจะไม่ชอบหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านใหญ่มีคนพลุกพล่านนะครับแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เป็น choice ที่ดีนะครับผม และสำหรับแบบบ้านที่นี่ก็มีทั้งสิ้นทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะครับผมจะเรียกแทนเป็น S M L เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับแบบ S เนี่ยจะเริ่มต้นที่ที่ดิน 103 ตารางวานะครับมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 447 ตารางเมตรนะครับผมแบ่งฟังก์ชันเป็น 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำแล้วก็ 3 ที่จอดรถนะครับผมแล้วก็แบบ M นะฮะแบบ M เนี่ยมีที่ดินเริ่มต้นประมาณ 122 ตารางวานะครับผมมีพื้นที่ใช้สอย 521 ตารางเมตรนะครับแบ่งฟังก์ชันเป็น 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำแล้วก็ 4 ที่จอดรถนะครับผมแล้วก็แบบสุดท้ายนะครับแบบ L นะครับแบบ L มีที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 134 ตารางวานะครับผมมีพื้นที่ใช้สอย 604 ตารางเมตรนะครับแบ่งฟังก์ชันเป็น 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำแล้วก็ 5 ที่จอดรถด้วยกันนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าในส่วนของพื้นที่จอดรถในร่มแล้วก็นอกร่มเนี่ยเราก็ต้องเช็คเป็นแปลงๆไปอีกเช่นเดียวกันนะครับผมบางหลังเนี่ยบางแปลงเนี่ยก็อาจจะจอดซ้อนคันได้พอดีนะครับอาจจะจอดแบบเต็มซ้อนแบบไม่ได้ 100% นะครับยังไงเพื่อนๆต้องเช็คข้อมูลจากเซลล์อีกทีนึงนะครับเพื่อความชัวร์นะและหลังจากที่เราไปดูข้อมูลคร่าวๆนะครับของทั้งสองโครงการนะฮะเพื่อนๆก็จะสามารถมองออกนะครับว่าเราชอบที่ไหนมากกว่ากันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเราต้องไปชมโครงการจริงนะฮะทั้ง2ที่เลยนะต้องลองขับไปดูโครงการจริงทั้ง2ที่แล้วก็เข้าไปดูบ้านตัวอย่างนะครับเราจะเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นกว่านี้มากๆครับผมวันนี้ผมเอามาเป็นคร่าวๆให้เพื่อนๆเนี่ยดูกันก่อนที่จะเข้าไปดูบ้านตัวอย่างจริงนะครับซึ่งถามว่าที่ไหนดีกว่ากันเนี่ยมันตอบยากมากนะครับเพราะว่ามันไม่เหมือนกันนะครับแต่ละโครงการเนี่ยมันมี character ต่างกันนะบางคนชอบทำเลนะครับดูไปดูทำเลแล้วชอบตรงนี้มากกว่าบางคนชอบสไตล์นะครับทรงบ้านนะหน้าตานะครับ facade มันจะไม่เหมือนกันนะครับบางคนเน้นพื้นที่ใช้สอยเยอะๆนะครับบางคนเน้นส่วนกลางสวยๆนะครับบรรยากาศดีนะฮะอะไรประมาณนี้มันมีล้วนมีผลต่อการตัดสินใจหมดนะครับผม แต่เดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะเป็นข้อสังเกตเลยกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบบ้านที่พื้นที่ใช้สอยเยอะๆนะครับผมก็ต้องดูไปที่แกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดนะครับที่นี่จะให้พื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับถ้าเทียบกับของ Nantawan นะในราคาที่เท่ากันนะต้องบอกในราคาที่เท่ากัน Nantawan พื้นที่ใช้สอยจะน้อยกว่านะครับผมอีกจุดหนึ่งของตัวบ้านนะฮะก็คือเป็นจุดเด่นของแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดก็คือบันไดวนซึ่งจะมีใน type M ก็ L นะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าแทบจะไม่มีโครงการไหนที่มาทำบันไดวนนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเสียพื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับแต่พอมีแล้วบ้านมันหรูขึ้นนะฮะมันดูดีขึ้นมากๆเลยอันนี้เป็นจุดที่หมู่บ้านอื่นๆจะยังไม่ค่อยมีนะสำหรับบันไดวนนะที่ลองไปดูนะครับเพื่อนๆในรูปจะ สวยมากๆนะครับ ส่วนบางคนอาจจะชอบหมู่บ้านที่ส่วนกลางหรูหราอลังการนะครับ ก็ต้อง Nantawan นะฮะมี lake แล้วก็มีสวนขนาดใหญ่ นะครับ ซึ่งมันทำให้หมู่บ้านดูแบบ luxury นะครับ ใครขับรถเข้าไปก็จะหลงเป็นมนต์เสน่ห์ของโครงการนะครับ ยังไงแต่ละที่มันก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าถามว่า Nantawan มีข้อด้อยตรงไหนก็คือว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเขาอาจจะน้อยกว่าแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดนะครับในราคาที่เท่ากันนะครับผม ซึ่งบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ซีเรียสใช่ไหมว่าบ้านต้องใหญ่มากๆอะไรเงี้ย อาจจะ ไปดูแล้วโอเคมันอยู่ได้แล้วก็ไม่ได้ลำบากอะไรเงี้ย ก็อาจจะเลือกที่ Nantawan นะครับ ซึ่งผมต้องบอกว่าเราต้องไปดูของจริงถึงจะเห็นว่าจริงๆอ่ะเราอยากได้พื้นที่ใช้สอยประมาณไหน แล้วก็บรรยากาศโครงการที่ไหนที่เรารู้สึกว่าเราไปเห็นละแล้วเราเข้าไปอยู่ละมันจะรู้สึกมีความสุขมากกว่ากันนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่เป็นข้อสังเกตนะฮะสำหรับ 2 โครงการนี้นะฮะของ Nantawan เนี่ยเขาจะให้อุปกรณ์มาครบครันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแอร์นี้ก็จะติดให้ทุกห้องนะครับผมไม่ต้องไปเสียตังค์เองนะครับผมส่วนแกรนด์บางกอกเนี่ยถ้าเป็นโครงการที่แล้วมาจะไม่ได้ติดให้นะครับ แล้วก็ Nantawan เนี่ย ส่วน pantry หรือว่าส่วนครัวนะครับ ไม่จะเป็นครัวฝรั่งหรือว่าครัวไทยเนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์ให้ครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดูดควัน sink ต่างๆ หรือว่าในครัวไทยก็จะมีครบครันนะครับทำให้เรียบร้อยก็คือสามารถตั้งอุปกรณ์แล้วก็เข้าอยู่ได้เลยนะครับรวมถึงฉากกั้นอาบน้ำนะครับของห้องน้ำทุกห้องเนี่ยถ้าของ Nantawan ก็จะมีครบนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของมุ้งลวดด้วยนะ มุ้งลวดของบ้าน LandandHouse เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ให้ครบทุกอย่างครับ เรียกได้ว่าเป็นราคานี้แพงกว่า แต่ว่ามันได้รวมการตกแต่งหลาย ๆ อย่างไว้หมดแล้ว โอ้ลืมไปยังมีส่วนของ walk-in closet ในแต่ละห้องนะครับเขาก็จะทำให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็คือเป็นห้องแต่งตัวนะครับแต่ว่าจะไม่เหมือนที่ SCAsset นะครับของแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดเนี่ยก็คือจะเป็นห้องโล่ง ๆ นะครับผมเราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการทำตรงส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเล็ก ๆ น้อย ๆ นะฮะให้เพื่อนๆเอาไปสังเกตนะครับว่าทั้งสองที่เนี่ยด้วยราคาเนี่ยนอกจากพื้นที่ใช้สอยเนี่ยมันก็ยังมีความต่างนะครับ ของ SCAsset จะเป็นบ้านเปล่าๆนะครับผมจะไม่มีอะไรให้เลยนะแอร์ก็จะไม่มีนะฮะแต่ว่าถ้าโครงการนี้มียังไงก็ต้องขออภัยเลยนะครับอันนี้ผมดูจากโครงการที่ผ่านมาเนาะเขาจะไม่มีอะไรแถมให้ครัวไทยก็จะเป็นห้องโล่งๆนะให้ลูกค้าไปทำเองนะครับ ส่วนครัวฝรั่งก็เช่นเดียวกันนะครับผม ก็จะโล่งๆเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนของ LandandHouse ก็จะอย่างที่ผมบอกอะครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นแอร์ 5 ตัว 7 ตัว 9 ตัว 10 ตัวนะครับ ตามขนาดบ้านก็จะมีให้ครบหมดเลยนะ แล้วก็ walk-in closet นะครับ ห้องแต่งตัวก็จะบิวให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานนะฮะ แล้วก็ฉากกั้นอาบน้ำนะฮะก็จะมีให้ครบ มุ้งลวดมีให้นะครับ ครัวฝรั่งก็ทำให้ครัวไทยก็ทำให้นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อดีสำหรับคนที่ชอบแบบว่าอยากอาศัยอยู่เลย แล้วก็ไม่อยากที่จะเสียตังค์มาบิวเพิ่มนะครับ เพราะว่า มันก็จะเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายในการทำนะฮะส่วนข้อดีของ SCAsset นะครับบ้านที่ไม่ได้ทำอะไรมาให้เราก็จะดีไซน์ให้ถูกใจเราถูกใจเพราะเราเป็นเจ้าของบ้านใช่ไหมครับก็ไม่ต้องรื้อเลยเผื่อโครงการทำมาให้แล้วมันไม่ถูกใจใช่ไหมมันก็จะเสียเวลารื้ออีกก็เป็นค่าใช้จ่ายในการรื้ออีกนะครับผมแต่ถ้าเป็นบ้านเปล่าๆเนี่ยเราสามารถดีไซน์ตั้งแต่แรกได้เลยว่าเราชอบแบบไหนนะฮะสามารถให้บริษัทเข้ามาออกแบบตามใจที่เราต้องการได้เลยมันก็ถือว่ามันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียในแต่ละแบบนะครับผมยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปข้อมูลในการเลือกดูว่าเราชอบแบบไหนที่ไหนนะครับแล้วก็ขอเสริมอีกนิดนึงนะครับตรง location ของแต่ละที่นะครับมันก็ต้องบอกว่ามันเทียบกันยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใกล้กันเลยนะครับมันก็อยู่ห่างกันนิดนึงนะฮะอย่าง Nantawan เนี่ยเขาก็จะอยู่ฝั่งบรมราชชนนีปิ่นเกล้าแล้วก็กาญจนาภิเษกนะครับผมทางแกรนด์บางกอกเนี่ยเขาก็อยู่ทางโซนเพชรเกษมนะฮะสาย1นะครับซึ่งก็ถือว่าทั้งสองที่ก็มี location ที่ ดีเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามันก็สามารถจะขับรถเข้าไปสู่เมืองได้โดยไม่ไกลมากนะครับผมแต่ถ้าเอาเป็นแบบว่าภาพรวมนะครับของ Nantawan เนี่ยจะใกล้ความเจริญกว่านิดนึงนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ถนน main หลักที่เป็นถนนกาญจนาภิเษกนะครับเพราะว่าตรงนั้นมันจะใกล้กับปาซิโอปาร์คนะครับจะเป็น community mall ที่มีขนาดใหญ่นะครับผม ท้ายสุดนี้นะฮะขอฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาซื้อบ้านเดี่ยวหรือว่าทาวน์เฮาส์หรือว่าคอนโดมิเนียมนะครับผมตอนนี้ผมรับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาในการเลือกซื้อบ้านนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถใช้บริการผมได้นะครับผมมีหน้าที่หาโครงการดีๆที่เหมาะสมกับลูกค้านะครับในทำเลแล้วก็ราคาที่ลูกค้าต้องการนะครับรวมไปถึงช่วยเลือกแปลงสวยๆนะครับที่สวยๆทำเลสวยๆหรือว่าให้ข้อแนะนำนะครับข้อคิดเห็นจุดดีจุดด้อยของแต่ละโครงการหรือแต่ละแปลงให้ลูกค้าได้นะครับผมรวมถึงบางคนนะไม่อยากไปดูบ้านคนเดียวนะครับด้วยว่าอาจจะเขินหรือว่าไม่มีใครช่วยให้ข้อคิดเห็นหรือว่า อาจจะทำตัวไม่ถูกนะครับก็สามารถใช้บริการผมได้เช่นกันนะฮะยินดีขับรถไปดูด้วยกันได้นะครับผมซึ่งรายละเอียดก็ติดต่อทาง LINE แอดได้เลยนะครับ @OFVenture นะครับผมโอเคสุดท้ายนี้ขอฝากช่อง AOBVenture ไปด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ